ผมกับผมนะ Shorty Bluejova กับ SD Gundam G Generation Eternal อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับ Master League หรือว่ากิจกรรม PVP เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมแนะนำว่าทุกคนควรเข้าเลยครับ เพราะว่ามันจะแจกเพชรแล้วก็แต้ม Master League ไว้ใช้ในการแลกของครับ รวมๆแล้วถ้าเกิดไต่ rank ถึงที่กำหนดเนี่ยก็ได้เพชรประมาณ 1,500 ส่วนเหรียญ Master League ก็เอาไปใช้ในการซื้อของปลด limiter ที่ทำหุ่นทั้งหลายแหล่นะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจเอามากๆเลยครับผมที่อัพ skill ท่าไม้ตายของพวกหุ่น UR ก็มีนะ และกิจกรรมนี้จะหมดเขตสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมก็เรียกได้ว่าเวลามีประมาณ 7 วันพยายามเก็บคะแนนให้ถึงตามที่กำหนดละกันนะครับอ้าวแล้วมันเล่นยังไงเก็บคะแนนยังไงใช่ไหมเดี๋ยวไปสาธิตให้ดูเลยกันละกันครับในแต่ละลีกครับเราจะต้องสู้กับคนทั้งหมด 5 คนนะครับแล้วก็ต้องเล่นดีๆด้วยเก็บคะแนนให้เกินแต่ละลีกนะครับถึงจะมีการเลื่อนระดับลีกแต่เนี้ยผมมาถึงลีกสูงสุดแล้วนะครับมันก็จะไม่เลื่อนไปกว่านี้แล้ว แต่ควรจะทำให้ได้150,000นะครับพอดีผมมีแพ้ไปบ้างอะไรเงี้ยคะแนนก็ไม่ถึงไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเราแพ้ใครไปเนี่ยเราสามารถที่จะไปสู้กับเขาใหม่ได้ด้วยนะ แต่เราจะแก้มือเขาได้ 4 รอบด้วยนะครับก็คือเราสู้กับเขาได้ทั้งหมด 5 รอบนะครับพยายามทำคะแนนให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับส่วนทีมที่ผมจัดจะประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้ยานลักซ์คลาย3ดาวนะครับ มีแท็ก One Shot Killer ก็คือใช้ 5 คนนี้เลยเป็นแท็ก One Shot Killer หมดเลย สังเกตที่ด้านขวาบนได้เนาะได้รับ buff หมดเลยทุกคนนะครับ บวกไปเลย status 44%นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกแท็กหนึ่งคือ Protagonist กับ Rival ซึ่งอันเนี้ยจะมาตามซีซั่นไง ซึ่งซีซั่นเนี้ยจะเป็นพระเอกกับหุ่นที่เป็นคู่ปรับของเขาใช่ไหมครับ นั่นแหละถ้าเกิดว่าเอาหุ่นตามที่กำหนดขึ้นมาจะมีสัญลักษณ์บอกว่าเราจะได้รับทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 20%พยายามหาคนที่ได้รับสนับสนุนจากยานแม่ และก็ได้รับการสนับสนุนจากแท็กด้วยนะครับสำหรับคนที่ยืนเบอร์ 1 จะเป็นคนยืนหน้าสุดนะครับ2กับ3คือถัดมาเนาะ4กับ5ก็คือยืนหลังสุดนะครับและลำดับการออกเนี่ยจะอยู่ที่ค่า mobility เป็นหลัก ค่า mobility เดิมทีเนี่ยจะมีไว้ใช้ในการคำนวณเรื่องของการหลบหลีก แล้วก็การโจมตีแม่นยำใช่ไหมครับแต่ว่าใน PVP เนี่ยมันจะมาคำนวณเรื่องของความเร็วในการออกก่อนหรือว่าออกหลังด้วย ถ้าเกิดคิดว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ลองไปสู้ดูนะครับ ดูสิว่ารอบเนี้ยผมจะชนะเขาได้หรือเปล่า และในการต่อสู้เนี่ยเรา skip ได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะดูนิดนึงครับว่าเราแพ้เขายังไงนะครับผมมาถึงฟรีดอมผมเปิดก่อน แต่ว่าเขาเอาวิงซีโร่มาป้องกันครับ แล้วก็โดนสวนไปหนึ่งดอกครับ เลือดหายไปครึ่งหลอด และฟรีดอมเขาก็มา แต่ว่าผมก็มีคนมากันเหมือนกันครับ ต่างคนต่างมากันนะครับผม โอเค สวนเยี่ยมมากครับไตฟรีดอมมายิงใคร โอเค เรียบร้อยเก็บได้หนึ่งศพครับ ต่อมายิงใครวิงกันดั้มไม่ตาย
私もすでに
อุ้ยแล้วเข้าฮิวด้วย
覚悟はできています。
เขายิงฟรีดอมครับ แต่ว่าไฮพีเรียนมาป้องกันครับ แต่ว่าหลบได้อีกต่างหากครับเรียกได้ว่าโชคดีมากครับ โอ้โหเป็นไงไฮพีเรียนมากันรัวๆเลยครับ เอาล่ะสวนวิงซีโร่ตายไปได้แล้วครับจัสติสมา โจมตีใส่แอเรียลครับลดพลังโจมตีเขาได้ครับเยี่ยมแอเรียลสวนอุ้ยยิงเบาเลยเพราะว่าเราโจมตีเขาไปก่อนหน้านี้ครับ ยิงมาอีกจัสติสตามมาป้องกันครับเป็นไง ใช้ได้ใช้ได้อ้าวซาซาบี้มาใส่ฟรีดอมครับดูว่าตายหรือเปล่าตาย สวยแล้วซาซาบี้เขาอย่างเทพมาแล้วครับเขายิงไฮพีเรียนต่อตายแน่ตายแน่โอ้โหตายอีกตัวหนึ่งโอ้โหแล้วเขายิงใครต่อ เขายิงแอเรียลต่อแต่ไม่ตายครับแอเรียลสวนไปได้ดอกหนึ่ง และแอเรียลก็เดินมายิงแอเรียลต่อครับแต่ว่ายิงไม่ตายครับโดนสวนตัวแตกไปครับผมโอ้โหโคตรมันอย่างกับเชียร์มวย เอาล่ะ turn ต่อมาครับสไตล์ฟรีดอมผมได้เปิดก่อนนะครับอันนี้ก็ได้เปรียบครับยิงเขาตายไปซาทาบี้ตายไหมตายครับผมโอ้ยใจหายใจคว่ำหมดนึกว่าจะแพ้ซะแล้วครับก็ตอนแรกแพ้เขาไงตอนนี้เราปรับทีมมาจนชนะเขาได้แล้วครับก็ได้รับคะแนนไป 34,000 ครับผมส่วนคนอื่นๆเนี่ยผมชนะเขาตั้งแต่สู้ครั้งแรกได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศให้ดูแล้วกันว่าประมาณไหน มาถึงฟรีดอมผมเปิดก่อนอีกแล้วครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเอาจัสติสมากันครับไม่เป็นไรยิงไปก่อนครับ โดนสวนแต่ว่าผมหลบได้โชคอย่างดีครับสไตล์ฟรีดอมผมมายิงสไตรเกอร์ตายไปเลยครับ และยิงฟรีดอมต่อยังไง โอเคเรียบร้อยครับผม ต่อไปยิงซาซาบี้เลย นั่นไงจริงด้วยครับแต่ว่าไม่ยอมยิงท่าแรงครับเอา Beam Saber ไปฟันเฉยเลยไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร
私もすでに覚悟はできています。
โอ้โห ผมโดนยิงครับแต่ว่าไม่ตายครับ อัสลันมา ตัดกำลังหน่อยครับเพราะซาซาบี้ยิงแรงไงต้องลดพลังโจมตีเขาหน่อย ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ผมสั่งนะเกมเขาทำเองนะพูดอย่างกับสั่งได้จริงๆสั่งไม่ได้นะเหมือนเชียร์มวยมากกว่าก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับรอบนี้คือสไตล์ฟรีดอมไม่ควรที่จะเอา Beam Saber ไปฟันซาซาบี้จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใช้ท่าแรงๆยิงทุกตัวเนี่ยผมว่าน่าจะจบง่ายกว่านี้เยอะเลยครับ โอ้ยเวนกรรมอัสลันหลบได้อีก โอเครอบนี้พวกผมอยู่กันครบ5คนนะครับแต่ว่าสไตล์ฟรีดอมล่อแร่แล้วครับฟรีดอมมา โอเคเก็บได้ครับ สไตล์ฟรีดอมต่อโอ้โหไม่เก็บด้วยฮิวก่อน
私もすでに覚悟はできています。
โจมตีไปครับ100,000ตายไหมตายครับผมก็จะง่ายกว่าแมตช์เมื่อกี้หน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคราวนี้สู้อีกคนนึงให้ดูกันละกันครับคนนี้พลัง 200,000 ครับก็จะเก่งกว่าคนเมื่อกี้หน่อยแต่ว่าสู้คนแรกที่ผมสู้ด้วยไม่ได้เนาะ โอเคเริ่มการต่อสู้ได้ครับฟรีดอมผมออกก่อนชัวร์ป้าบนั่นไง ไม่มีคนกันครับทีมนี้ เยี่ยมมากครับผมโดนสวนแรงไหมโอ้โห ทีเดียวแตก ดีนะเข้าสวนถ้าเขาเป็นฝ่ายโจมตีเขาเดินได้ต่อเลยนะโอเคสไตล์ฟรีดอมผมเก็บเขาได้ละ เอ็กเชียเก็บไม่ได้แต่ว่าโดนสวนครับ ตัวแทงต้องรีบเข้าไปช่วยป้องกันโดยด่วนครับโอเคอัสลันจัดการเอ็กเชียได้แล้วครับ แล้วก็ไปโจมตีฟรีดอมต่อครับ โดนสวนครับแอเรียลยิงมาด้วยครับผมไม่มีปัญหา
私もすでに
ฮิวใครฮิวอ้าวตกใจนึกว่าฝั่งผมฮิวฝั่งเขาฮิว
覚悟はできています。
<laughs> ผมโดนแล้วแต่ไม่เป็นไรจัสติสเข้ามาป้องกันไว้ได้ สไตล์ฟรีดอมผมยังรอดครับ เป็นไงอัสลันยังถึก สไตล์ฟรีดอมยิงสวนไม่ตายครับ โอ้โหตายจังหวะนี้แหละ งานจะเข้าเอาอุ้ยไม่ตายเว้ยอ๋อเพราะว่าโดนจัสติสโจมตีใส่ไปก่อนหน้านี้ไง เอาละแอเรียลมาเสริมกำลังครับเก็บได้ไหมโอเคเก็บได้ครับผมคือน้องซูเรต้าผมดาวเดียวเอ้ยยังไม่มีดาวเลยด้วยซ้ำ0ดาวครับ โอเคยิงซาซาบี้ครับตัดกำลังไปก่อนครับ ใช้ได้อยู่ แรงอยู่แรงอยู่ซาซาบี้มาเก็บใครก่อนเก็บสไตล์ฟรีดอมก่อนงานเข้าแล้วอาจจะโดนเก็บ3ตัวติดกันเลยด้วย แตก1มาแล้วครับ โอ้โหแตก2เรียบร้อยยิงอัสลันต่อแน่นอนแบบนี้อัสลันสวนไม่ได้ด้วยเอาสวนได้สวนได้พอดีเขายิงในระยะ4ช่องไงไม่ยิง5ช่องโอเคครับหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนแรกคิดว่าพลังน้อยกว่าเราจะชนะง่ายกว่าไม่เสมอไปนะครับอยู่ที่ทีมที่เขาจัดมาด้วย ส่วนอัปเดตต่อมาที่ผมโคตรชอบเลยคือการพัฒนาหุ่นทีเดียวหลายๆตัวพร้อมกันนะครับผมใช้คำนี้ถูกไหมสมมติว่าท่านผู้ชมจะพัฒนาเซตากันดั้มอ่ะใช้ปุ่มที่อยู่ด้านขวาล่างสุดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเขาก็จะบอกเลยว่าต้องใช้หุ่นอะไรเลเวลเท่าไหร่บ้างและของที่เราขาดอยู่นั้นขาดอะไรบ้างนั่นเองครับก็ถ้าเกิดว่าหาของมาครบกด develop ทีเดียวได้เลยครับอันนี้โคตรดีโคตรชอบประหยัดเวลามากแต่สิ่งที่ผู้เล่นอยากได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการสร้าง unit ตัวเดียวกันพร้อมกันหลายๆตัวใช่ไหมก็คือเน้นจำนวนนั่นแหละมันยังทำไม่ได้ในตอนนี้นะครับน่าเสียดายจัง ส่วนกาชาปองตอนนี้ก็มีตู้ใหม่มาตู้หนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจก็จัดไปได้แต่ผมคิดว่าจะข้ามนะเพราะว่าเป็นตัวที่ผมไม่ได้เล่นไปแล้ว3คนเลยเล่นอยู่คนเดียวเลยคือนิวกันดั้มนั่นเองนะครับก็อย่างที่เห็นอ่ะมีเวลาแค่7วันนะครับใครที่สนใจตู้นี้อยากได้4คนนี้เป็นพิเศษก็ลองเปิดดูได้นะครับผมสำหรับนิวกันดั้มเนี่ยผมใช้อยู่2ดาวนะครับก็ค่อนข้างชอบตรงที่ว่าเป็นตัวละครที่ป้องกัน beam ได้ดีมากเพราะว่ามี Fin Funnel Barrier level 3ครับป้องกัน beam จากระยะไกลได้เลย 50% นะครับส่วนอาวุธก็น่าสนใจ2ท่าสุดท้ายเลยครับไม่ว่าจะเป็น Fin Funnel ที่โจมตีระยะไกลครับ 2-5 ช่องครับโจมตีไปแล้วลดพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วย 25% ส่วนอีกท่าหนึ่งคือ Fin Funnel EX ท่านี้ผมก็ค่อนข้างชอบเลยครับเพราะว่าระยะ 1-5 ช่องเลยนะครับพอโจมตีสร้างความเสียหายไปแล้วนะครับก็จะทำให้ศัตรูติด debuff ด้วยครับทำให้ศัตรูโดน Special Weapon หรือว่าอาวุธพิเศษแรงขึ้นกว่าเดิมอีก 35% ครับ ส่วนนักบินคือเทพหยิกอามูโรเรของเรานั่นเองครับ ก็จะมี skill เพิ่มความแรงในการโจมตีนะฮะ ซึ่งเพิ่ม 20%นะครับ แล้วก็มีประหยัดพลังงานด้วย 20% 1 turn เนาะ แล้วก็มีเพิ่มระยะการโจมตี 1 ช่อง ส่วน Ability นะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นสาย support ใช่ไหมก็จะยิงสนับสนุนชาวบ้านเขาได้ 1 ครั้งครับ และในขณะที่ support เนี่ยจะใช้พลังงานหรือว่า EN น้อยลงด้วย 20%นะครับ แล้วก็จะมี New Type Level 4 ครับทำให้ Awake Reaction เพิ่มขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดขับหุ่น ESFS ก็จะทำให้พลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 15%นะครับ ส่วนแท็ก EFSF เนี่ยมีหลายตัวที่น่าสนใจเลยครับ ทั้ง Narrative New Gundam Striker Custom นะครับ East 8 แล้วก็จะมีนี่ด้วย Unicorn นะครับ แล้วก็กันดั้มปู่ด้วยใช่ไหมครับ S Gundam อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าตัวตึงๆ อยู่แท็กนี้ซะเยอะครับ นี่ไซโคกันดั้มก็มี และอโมโรจะเป็นคนที่ support ได้ 2 ครั้งต่อ 1 turn ด้วยนะครับ ส่วนยูนิคอร์นผมใช้อยู่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเฉยๆอะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นท่าไม้ตายของเขาเนี่ยอยู่ในระยะ 1-3 ช่องใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะแรงที่สุดเนี่ยเราต้องยืนชิดศัตรูนะครับ ก็คืออยู่ในระยะ 1 ช่อง ถ้าเกิดว่าโจมตีในระยะนี้ก็จะได้ความแรงเพิ่มเข้าไปอีก 17%ครับ ส่วน ability เนี่ยน่าเสียดายตรงที่ว่าเขามีเพิ่มพลังโจมตีเพียงแค่อันเดียวเอง ก็คือไม่ใช่สายจู่โจมไง ถ้าเป็นสายจู่โจมเขาจะมีพวกเพิ่มพลังโจมตี 2 อันเป็นอย่างน้อยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าได้ I feel level 3 มาครับทำให้โดน beam จากการโจมตีระยะไกลเบาลง 50%ครับ ส่วนนักบินก็คือบานาจินั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งเรื่องของการเพิ่มช่องการเดินใช่ไหมมีเพิ่มพลังโจมตี ซึ่งพลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม 20%นะครับแล้วก็จะมี sway หรือว่าหลบหลีกได้แบบ 100% 1 turn ส่วน Ability เนี่ยจะมีเพิ่มพลังโจมตี 15%นะครับแล้วก็ถ้าเกิดขับหุ่นที่มีแท็ก NTD ก็จะทำให้ความแม่นยำกับหลบหลีกเพิ่มขึ้น 5%นะครับซึ่งตอนนี้หุ่นที่มีแท็ก NTD ก็มีแค่ 2 ตัวครับ Unicorn กับ Narrative ครับและถ้าเกิดว่าขับหุ่นของฝ่าย EFSF นะครับก็จะได้รับพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 15%ครับ น่าเสียดายที่บานาจิเนี่ยเขาเดินได้แค่ 2 ครั้งต่อ 1 turn เท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าเดินได้ 3 ครั้งก็จะน่าสนใจกว่านี้เนาะส่วนยานแม่ของคิวเดเลียนะครับจะติดแท็ก Lightning Fast มานะครับก็จะทำให้พวก New Gundam นะครับรวมไปถึง Unicorn อะไรเงี้ยเซต้ากันดั้มนะครับและก็อีกหลาย ๆ ตัวเลยครับที่ได้รับ buff โบนัสจากยานแม่ลำนี้ ส่วนยานแม่อีกลำหนึ่งคืออากาม่าครับบวกแท็ก Lightning Fast เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าอันนี้จะบวก EN นะครับ ถ้าเป็นยานของคูเดเลียจะบวก HP นะครับผม บางคนอาจสงสัยว่า เอ้า เอาแท็กเดียวกันมาทำไม คืออย่างนี้ เวลาที่เราไปเล่นอ่ะ อันนี้คือ UC ไงจักรวาลหลัก ส่วนของคูเดเลียจะเป็นจักรวาล Alternative หรือว่าจักรวาลอื่นๆ ที่ไม่ใช่ UC นั่นเองครับหลักๆในการอัปเดต patch ก็จะมีราวๆนี้ครับ มันก็จะมีพวกเล็กๆ น้อยๆด้วยอย่างเช่นแก้บั๊กนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้ก็มีอยู่บ้างประปรายครับ